สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้
วันนี้อ่า
ผม จะมา
จะพามาเที่ยว
น้ำตก
ห้วยจันทร์
นะครับ
ไปลุยกัน ไปเลย
แล้วตอนนี้รถ
เยอะชาวต่างชาติ เยอะอับรัง
วันนี้รถเยอะมากเลยเนาะ
ใช่วันจันทร์อังคารพุธ
วันนี้วันอะไร
เสาร์วันเสาร์วันหยุด
วันเสาร์วันหยุดคนเยอะรถเยอะโน้นจอดรถมาตั้งแต่สองกิโลพากันเดิน
ใช่ นานมาก
เราต้องเดินลงไปนะคะ รถยาวเหยียดเลย เดี๋ยวดูว่าเราจะเดินไปกันกี่กิโล อ่า เดี๋ยวให้ดู โอ้ my god นู่น
ไม่ต้องอยู่กับ
นี่จ้า ไป
แม่รถ
ลุยไปกัน
รถ
ไหน ไปไปเดินเดินเดินนู้นนะคะ พากันจอดรถเดินนะคะ
เดินข้างๆ
นี่คือน้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
เคสามนะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยว ไทยอยู่ข้างๆหน่อยค่ะ เออ เป็นแหล่งท่องเที่ยว อีกที่หนึ่ง ของจังหวัดศรีสะเกษ
เขตสาม
เขตสามแล้วลูก จริงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว เออเนาะ ใช่ไหม
ไป
เออ ให้รถไปก่อน แล้วเราค่อยเดิน
อันนี้มิงวีให้นะ
เอาเหรอ
ใช่ แม่รถอีกข้างหลังอีกเยอะเลย
ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย รถมาอีกแล้ว เอ้ย รถจ้ารถ อุ้ย โดน โดนรถเขา จอดก่อนลูก
อะไรไม่โดนเหรอ
นิดนึง
เอออยู่ๆได้ยินเสียง
ใช่ไหม
อุ้ยถ้าไปแล้วไม่มีที่อ่ะ
มันขาดเสื้อดิ
อะไรมีปัญหาอะไรกันคะ อ่า เข้าด่านมาแล้วนะคะ
นี่ทำไมโจรเรา
กลัวออกไม่ได้ไง กลัวไม่มีรถออกไง
อันตินซาแต่แต่อันตินซา
เขากลัว เขากลัวเราเข้ามาแล้วรถออกไม่ได้ เรื่องของเรื่อง หมายถึงว่ามันเจอกันตามทาง
ที่ตอนเที่ยงแล้วตรงไหนคือสำคัญทำไมเหมือนตอนเย็น
ก็ในฝั่งทุกก็เตรกับบ้านทำไม
รกบ้านออก
เฮ้ยมักฮาเต้คนที่คนชอบเฮ้ย
ร่างกระแตก มาจากไหน
เยอะปลายไปเดินกับปรำที่นี่นะถ้าเปียโปรยี่กาเลยไหมจ๊ะ
โอ้ย
นะถ้าเปียโปร
แม่ดู
ไปลึกนี่นะตะวันไหนถ้าเปีย นี่เราข้างแม่เดียว
อันนั้นไม่ได้
งับตั้งแต่น้ำตก
น้องไทยรอแม่หน่อยสิ
แม่อ่ะเก็บเอาไว้เผื่อ
โอ้โหแม่ไม่มีกระเป๋า เอาเงินให้แม่ แม่ไม่มีกระเป๋าไงลูก
ก็ได้
โอ้ให้เงินแม่ตั้งยี่สิบ
เผื่อไทยลืมไงเผื่อไทยลืมเอาไป ตกน้ำถ่วย
อ๋อ ฝากยายไหม
ผมใหญ่ แม่ตั้งหน่อย
เอา กินอะไรแล้วอ่ะ
กินอะไรก็
ฮะ โอ้ดูกินก่อนเพื่อนเลย
อืม มันยังไม่หมดเลยดูสิ
เบื่อโรงเรียนเด้ กินอะไร กินอะไร ฮะ กินอะไร
ไก่
ติดไก่ เดินมา โอ้เหนื่อย ไม่ไปต่อแล้วไง ฮะ เทะก่อนเหรอ
รอคนอื่นก่อน
อ๋อ อยู่ไหนว่า โอ้โหเจอแล้วแมวบางโปนเรา จำคนนี้ได้นะคะ เห็นสูงชะลูดมาแต่ไกล อะ ไปจับอะไรลูก
แม่ อยากไปเล่นตรงนั้นอ่ะอยากไปเล่นตรงที่พี่เขาอยู่
อะไร เนี่ยนะ กล้าเล่นไหมล่ะ มันลึกไหม ลองดูสิ เออระวังลึกลูก
มันไม่เห็นอยู่
มันไม่เห็นบ่ อันนี้พาไปไหน ขึ้นแล้วเหรอไปกินก่อนไหมระวังลื่น แม่แก่แล้วนะคะ ต้องให้ลูกจูงมือเดินนะคะ งั้นลื่นล้มนะคะ หัวฟาดพื้น
แล้วนั่นน่ะ
หายไปทางไหน
นั่นน่ะอยู่ไหน
ไหน รูนี้สวยอ่ะ ถ่ายก่อนได้ไหมอ่ะ โอ้โห เสี่ยงมากๆเลยนะคะ มองไม่เห็นเลยอ้า ไอ้ยอ น้องอยากข้ามไปฝั่งโน้น ได้แล้วเหรอ โอ้ยได้แล้ว เออเจอพี่แล้ว